สวัสดีครับอยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับผมวันนี้ เอ่อ มาไร่ข้าวโพดนะครับผม แต่เห็นแต่ไร่อ้อยครับผม ตายหาเลย อะไรครับเนี่ย เออรถใครวะ อ้าว เขาบอกให้ผมจอดไหนเนี่ย อะไรครับเนี่ยนู่น สุดยอด ไม่จอดใส่ระบาดนี่
ใบอนุญาตขับรถยังไม่ถูกยืนยัน
เดี๋ยวผมหาที่จอดแป๊บนึงครับผม ข้างในวะ เสียเต้าอยู่ไหนครับ อะไรครับเนี่ย ไอ้สอง ขี้ไก่นะครับ จอดนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมก็ เออน่าจะลงไปนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ารถเกี่ยวติดเนี่ย ตายหาเลย พันขาเก่งแบบ โอเคครับ ไปดู ว่าเกี่ยวติดขนาดไหน ครับรถเราก็จอดเป็นที่เรียบร้อยครับผม เขาว่าติดนะครับรถเกี่ยวติดนะ ตายหาเลย อ๋อจะได้ใส่ข้าวโพดก็ไม่ได้ใส่เนี่ยวันนี้ เรียบร้อยครับ รถเกี่ยวข้าวโพดเรา จะได้ตังค์ไหมเนี่ยเกี่ยวข้าวโพดเนี่ย เราต้องรอแมคโครนะครับผมนะครับ รอแมคโครมาครับ จัดไปวัยรุ่น น่าจะเดินเข้าอีกลึกครับผม ผมก็ ถอดรองเท้าเดินดีกว่า ทางค่อนข้างจะลำบาก ตายหาละ ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว อ๋อสวนข้าวโพด นี่ก็คือเอ่อไร่เท่าแก่ผมเองนะครับผม เกี่ยวได้ขนาดไหนเนี่ย ติดอยู่ตรงไหนพี่ ฮะเดินเข้าไปเลยเหรอ ครับผม
สองคันเลย
สองคันเลยตายหาแล้ว นี่ครับ ก็คือ รถเกี่ยวที่ ติดนะครับโอ้โห ค่อนข้างจะลำบาก เนี่ยขยะขนาดยางยังจมนะครับผมครับ ยอดครับ สายเบรก อืม
ไหนไหนหน่อย
เกษตร
วัน วันนี้วันนี้ป้ามาช่วยช่วยเสียเต๋าเด้อ
เออเสียเตาเนี่ย ต้องให้เสียเตาคุดดิ
อ๋อแล้วแมคโคร
ยังไง
ลองต้องแมคโครอยู่แล้ว
เกษตรพัฒนาครับผมครับ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
เรียบร้อยนู่นอีกคันหนึ่งอยู่
โอ้
สองคันเลย
จะวิ่งมาดู ย่นลงไป
อันนั้นจะมาอันนั้นเห็นเพื่อนเจ็บก็จะมาช่วยเพื่อน
หนักนะหนักอยู่ หนักนะพี่ โอ้หนักอยู่เนาะ
เดี๋ยวดูดินดิ
ดินดูดเลยนะนี่ตัวนี้ เอ้าโห
Amazing
สุดยอดครับ นี่รอไมโครเนี่ยรอไมโครใครพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ติดต่อ
อืม เนี่ย
เราจะมาเร่งให้เสร็จแต่เช้า
ฮันดิ
จะหนีฝน แล้วฝนมันมาแล้วก็มาอีกเนี่ย
อืม นั่นแหละ นะครับฝนก็
ผลดีเกินขนาด
ไม่อำนวยเท่าไหร่นะครับวันนี้ บรรยากาศค่อนข้างแย่
หน้ามา
โอ้ เละเหมือนกัน เนี่ยดินแบบนี้นะครับดินคล้ายๆดินทรายสมองเนาะ
ไปแปลงไปแปลงไหนก็จะจมแล้วเนี่ย
ทรายขี้เป็ดเลย
ใช่
แต่แปลงอื่นแบบมันพออันนี้อยู่
มันมันต้องไป
อืม
ไปแปลงที่มันเป็นดินแดง
ไป เดี๋ยวไปดูคันนู้นกันนะครับคันนี้ก็
ดูว่ามันติดนี่ใส่
เจ้าช้างไวไฟนะครับตัวนี้ เกษตรพัฒนาเรานั่นเอง
ไปดูคันนู้นน่ะคันนู้นน่ะ
ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูอีกคันหนึ่งครับจมสองคันเลย โอ้ หนักอยู่ ไหลข้าวโพดเสียเตานะครับทำทำเหตุแล้ว โอ้นู่น นอนแอ่งแมงอยู่นู่นครับ เรียบร้อยไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับ สภาพ ดินนะครับไม่น่าลงครับผมนะครับผมว่า แต่ทำไงได้ครับเราดูเก็บเกี่ยวเนาะ ลงเก็บเกี่ยวโอ้โห ยับเลยอย่างนี้สองคันนะครับพร้อมกันเลย ยังไงล่ะทีนี้ โอ้ โอ้ หนัก เกษตรพัฒนาเจ้าช้างไวไฟนะครับตัวนี้ เรียบร้อย นะครับ สองคันทีเดียว เมื่อวานมันเพิ่งฝนตกไง นะครับ นี่ สุดยอดครับสุดยอด เรียบร้อยดีครับ ผมก็น่าจะจอดรอนะครับข้างบน นะครับบนถนนนะครับ ไม่กล้าลงมาครับผมมันมีซอยเข้ามาอยู่แต่ไม่กล้าลงมา ก็ ไล่ข้าวโพดก็ประมาณนี้ครับ สุดลูกหูลูกตาครับผมนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว เจ้าช้างไวไฟของเรา เกษตรพัฒนานะครับ ว้าย ยากอยู่ยากอยู่จังสิ ไม่เป็นไรครับ แมคโครมาก็ขึ้นได้ ต้องดูก่อนว่าจะเอาไปเอาแปลงไหนก่อนนะ แปลงนี้ไม่น่าจะรอดครับผม มันอยู่ที่เอ่อ อ่า หลุมครับ ข้างบนเนินมันก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าตรงนี้มันเป็นหลุมนะ เป็นทางน้ำนะครับผมนะครับเนี่ยเรียบร้อยเลย โอ้ตายแล้ว รอแมคโครครับผม น่าจะเป็นโกเบหรือเปล่านะครับเดี๋ยว อาสมชายแก น่าจะติดต่อหรือเปล่านะครับ ติดต่อแมคโครมาเนาะครับ อาของเสียเตานั่นเองครับผม ไป เราไป ดูว่าแมคโครมันจะมาตอนไหนนะ กำลังเดินกลับนะครับผม ยากพอสมควรนะครับ แค่เดินนะเนี่ย อะไรก็พูดเสียเตาเองนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตันเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ หลายรถอยู่เหมือนกันนะเพราะแกมีหลายไร่นะครับผม เนี่ยคนงานก็รอเก็บเม็ดข้าวโพดครับผม ยาวไป ใครไปเอาไมโครมาพี่ตอง ใครไปเอาไมโครมา
เขาคุยกันเองเลย
อ๋อ
กู คนหารถเกี่ยวกับรถเกี่ยวก็คุยกัน
อ๋อ
ให้ป้าน้อยพูดก็ได้วะ
ให้ป้าน้อยคุดนี่แหละ
น้อยสักอย่าง
หนักอยู่
น้อยสักอย่างเลยตัวเลย ฉีดยาก็ฉีดเอง
นั่นดิ
รถไถก็ขับเองได้ไหม อืม
หกล้อขับเองดิ
ขับเองหมดนี่คนนี้คนนี้เก่งนะคนนี้คนก็ไหนทำไมเก่งแน่คนบัวใหญ่กับสีดา
คนโคราช
<coughs> คนโคราชนะ
อืมรถเราจอดอยู่นู่น ขึ้นในสุดหนึ่ง เข้ามาไม่ได้ สิบล้อเข้ามาไม่ได้
จิบร่วมให้เขาเดี๋ยว มันเข้ามาได้แค่นี้
แล้วทำไมเอาแปลงนู่นล่ะ
อยู่กับไอ้ นั่นแหละเออ
ฮะ เข้ามาแปลงนี้ก่อนแปลงใหญ่เขาเร่งเอาเอาแบบให้มันเสร็จก่อนไงแปลงใหญ่
อ๋อ อ๋อแปลงใหญ่
เอาแปลงใหญ่ก่อนเร่งให้แปลงใหญ่ออกให้
อืม
เอาแปลงใหญ่ออกก่อนเพราะว่าเผื่อเดี๋ยวฝนมันตกมันอะไรอีกเงี้ยมันจะยาก
เนาะ
อันนั้นแปลงน้อยนะมันไม่ใช่ปัญหา
นั่นแหละ
แต่ที่นี่มาแล้วปัญหามันอยู่ที่ว่ารถมันจม
นั่นแหละ
หมดอารมณ์
หมดอารมณ์เลยแต่ละคน ครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวไปดูตอนแมคโครกู้กันนะครับ
แล้วก็ลืมอีกอย่าง
เรียบร้อย
ใบกระท่อมไม่ได้มา
นะครับ
ลืมใบกระท่อมไม่บ้าน
ลืมใบกระท่อมนี่แล้ว
ลืมไม่บ้านว่าแล้วไม่ได้เอาใบกระท่อมเข้าไร่เลยเป็นนี้เลย
นั่นดิ แหกหมานเลยบัดนี้
บ้าน
สวัสดีครับ